ประเทศเกาหลีเหนือนะครับถือว่าเป็นประเทศที่โดดเดี่ยวอีกประเทศหนึ่งในโลกนะครับเพราะว่ามีการจำกัดในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็มีการควบคุมผู้คนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในประเทศและนอกประเทศรวมทั้งเกาหลีเหนือครับก็มีการปิดกั้นในเรื่องของสื่อสารมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศเองและก็ในประเทศเช่นเดียวกันเอาง่ายๆผู้คนในประเทศเกาหลีเหนือครับไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทั่วไปเพราะว่าจะมีการปิดกั้นและมีการควบคุมตลอดเวลาซึ่งหลายคนก็เชื่อนะครับว่าชีวิตในเกาหลีเหนือนั้นก็น่าจะแย่มากและก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าพลเมืองของประเทศนี้ก็มักจะเผชิญกับเรื่องราวเกี่ยวกับความรุนแรงในเรื่องการหิวโหยการขาดอาหารความรุนแรงต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นรวมทั้งประเทศนี้นะฮะก็ยังปกครองในระบอบเผด็จการอีกทำให้ประชากรหลายคนครับมีความคิดที่อยากจะหนีออกจากประเทศเกาหลีเหนือแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆแต่ก็มีคนสามารถทำมาได้แล้ววันนี้ครับจึงพูดถึงเรื่องราว 10 วิธีหนีออกจากประเทศเกาหลีเหนือมาดูกันว่าพวกเขาหนีออกจากทางไหนกันได้บ้าง 1 ฮะเขตปลอดทหารเป็นพื้นที่กั้นนะครับระหว่างประเทศเกาหลีเหนือและประเทศเกาหลีใต้มีระยะทางอยู่ที่ประมาณ 240 กิโลเมตรหรือว่าประมาณ 150 ไมล์มีป้อมปราการครับมีอะไรต่างๆที่ควบคุมในเรื่องของความปลอดภัยอย่างหนาแน่นทั้งสองด้านเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะฮะรวมทั้งตรงนี้เองก็เป็นจุดจุดหนึ่งครับที่เชื่อว่าอันตรายมากๆเพราะว่าระหว่างชายแดนตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับมีพวกระเบิดอะไรฝังอยู่เต็มไปหมดดังนั้นเนี่ยใครที่จะข้ามตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สำคัญครับการที่จะข้ามตรงนี้ได้ก็ต้องผ่านเรื่องของทหารเช่นเดียวกันก็เป็นไปได้ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการไล่ยิงผู้หลบหนีตามหลังก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้มันเคยมีข่าวกรณีที่ทหารหลายนายนะครับที่ไปขโมยรถของทางเกาหลีเหนือแล้วก็ขับฮะที่จะพยายามหนีออกจากเกาหลีเหนือโดยการใช้บริเวณตรงนี้ในการหลบหนีซึ่งทั้งหมดครับก็สามารถที่จะหลบหนีได้อย่างปลอดภัยแต่ก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควรเช่นเดียวกันฮะก็ถือว่าหนีออกมาได้ก็ถือว่าโชคดีเช่นกันนะฮะ2ครับบริเวณทะเลเหลืองเชื่อไหมครับว่าที่เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เขาก็มีเป็นมหาสมุทรที่แบบแบ่งแยกกันระหว่าง2ฟากฝั่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้แต่ก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ผู้คนจะสามารถหนีออกจากเกาหลีเหนือมายังเกาหลีใต้โดยใช้เส้นทางตรงนี้เนื่องจากว่าทั้งสองฟากเองก็มีการเฝ้าระวังฮะโดยทหารซึ่งแน่นอนแหละถ้าหากว่ามีคนเกาหลีเหนือต้องการที่จะหลบหนีและพยายามนั่งเรือครับผ่านไปที่บริเวณคาบสมุทรตรงนี้เนี่ยก็อาจจะโดนเก็บก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันมีทหารเฝ้าอยู่เต็มไปหมดแต่เชื่อไหมครับว่าในอดีตเนี่ยนะมันก็เคยมีหลายคนนะฮะพยายามเนียนๆฮะไม่นั่งเรือแต่ว่าอาศัยการว่ายน้ำข้ามเอาซึ่งมันก็มีหลายคนครับทำสำเร็จมาแล้วในการว่ายน้ำข้ามจากเกาหลีเหนือและมาเกาหลีใต้เพราะเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่เห็นได้ยากมากๆดังนั้นฮะถึงว่าเป็นสิ่งที่ยากแต่ก็มีคนทำมาแล้วเช่นกัน 3 ครับ ไปที่ประเทศญี่ปุ่นต้องบอกนะครับว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีเขตแดนการปกครองที่ใกล้กับเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เช่นกันดังนั้นเนี่ยหากใครก็ตามครับที่สามารถเข้าไปในเขตของญี่ปุ่นได้ทางญี่ปุ่นก็อาจจะจับแล้วก็ส่งตัวฮะกลับไปที่ประเทศเกาหลีใต้ได้อีกแต่เท้าความก่อนนะครับว่าระยะทางจากเกาหลีเหนือไปยังญี่ปุ่นเนี่ยมันไกลม มากๆ หรือว่าโคตรไกลเลยแหละ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับสำหรับเทคโนโลยีที่จะพายเรือจากประเทศเกาหลีเหนือและเดินทางไปยังญี่ปุ่นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องราวที่แบบโอ้โหสุดยากมากๆ แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้ที่ดูเหมือนจะยากเนี่ยมันก็เคยมีคนฮะทำสำเร็จมาแล้วในการพายเรือครับเรือไม้ธรรมดานี่แหละจากเกาหลีเหนือครับเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น จากนั้นก็ให้ญี่ปุ่นครับส่งตัวไปที่ประเทศเกาหลีใต้และก็มีคนทำมาแล้วหลายคนเช่นกัน 4 ฮะหลบหนีไปทางประเทศจีน วิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่หลายคนนิยมใช้กัน ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีตังค์นั่นแหละ การหนีเข้าจีนไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าหลบหนีเข้าจีนและถูกจับได้ ทางจีนเองก็อาจจะส่งไปที่ประเทศเกาหลีเหนือ ซึ่งแน่นอนครับโดนลงโทษแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีหลายคนครับพยายามหลบหนีข้ามไปที่ประเทศจีน ค่อยๆเลาะชายแดนครับไปเรื่อยๆ จากนั้นครับก็ move on ไปที่ประเทศลาว และระหว่างทางที่อยู่ในประเทศลาวครับก็ห้ามถูกจับได้ เพราะว่าถ้าถูกทางการลาวจับได้เนี่ยก็อาจจะถูกส่งตัวครับกลับไปยังประเทศเกาหลีเหนือ ฉะนั้นจุดหมายปลายทางของคนเกาหลีเหนือก็คือ ต้องการเดินทางฮะลัดเลาะไปเรื่อยจนถึงประเทศไทย เมื่อถึงไทยปุ๊บก็ใช้ตำรวจไทยครับจับกลุ่มตัว จากนั้นทางการไทยจะถามว่าอยู่จะไปประเทศไหนระหว่างเกาหลีเหนือและประเทศเกาหลีใต้ สุดท้ายแล้วส่วนใหญ่ครับก็เลือกกลับประเทศเกาหลีใต้กัน และนี่ฮะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหลบหนีเช่นเดียวกันฮะ5ฮะเป็นนักกีฬาทีมโอลิมปิก เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าถึงแม้ว่าเกาหลีเหนือเองเนี่ยจะถูกคว่ำบาตรโดยนานาประเทศก็จริง แต่เกาหลีเหนือครับก็มีการส่งนักกีฬาของตัวเองนั้นออกไปแข่งทั่วโลกเช่นกัน หนึ่งในนั้นคือกีฬาโอลิมปิกฮะซึ่งแน่นอนครับว่าเกาหลีเหนือนั้นก็เป็นสมาชิกของทีมโอลิมปิกเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับการเป็นนักกีฬาโอลิมปิกนั้นก็จะมีโอกาสได้รับความสะดวกสบายมากมายครับไม่ว่าจะเป็นได้เดินทางครับออกไปยังต่างประเทศ ได้ไปเห็นนั่นเห็นนี่ คือชีวิตค่อนข้างอิสระไร้การควบคุมจากทางการเกาหลีเหนือ และนี่เองครับมันจึงเป็นช่องว่างเพราะมีหลายคนครับพยายามคิดที่จะหลบหนีด้วยวิธีการนี้ บางส่วนถ้ามองดูแล้วไม่มีภาระไม่มีอะไรก็หนีฮะแต่ว่าบางคนหนีไม่ได้เนื่องจากว่าครอบครัวยังอยู่ที่ประเทศเกาหลีเหนือ ถ้าเขาหนีไปแล้วก็คนที่อยู่ที่นู่นก็จะโดนรับผลกรรมไปด้วย ฉะนั้นทำให้หลายคนครับเลือกที่จะไม่หนี แต่ก็เคยมีคนหนีมาแล้วเช่นเดียวกัน6ฮะเป็นทีมฟุตบอล อย่างที่บอกเลยครับว่าเป็นนักกีฬาทีมชาตินั้นก็มีโอกาสได้ออกไปแข่งทั่วโลกแต่ละประเทศมากมายอยู่แล้วดังนั้นครับโอกาสที่จะหนีมันก็มีมากเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามครับเชื่อหรือไม่ครับว่าในปี 2010 ประเทศเกาหลีเหนือครับได้มีการส่งทีมฟุตบอลของตัวเองออกไปแข่งขันทั่วโลก แต่ว่าแพ้ยับเยินฮะ การแพ้อาจจะเป็นเรื่องปกติของเราๆนะครับ แต่ว่าไม่ปกติของชาวเกาหลีเหนือครับ เนื่องจากว่าพอกลับประเทศปุ๊บเนี่ยโอ้โหโดนด่ายับเยินฮะ ทั้งโค้ชทั้งนักกีฬาถูกไล่ออกและถูกไปทำโทษฮะ ซึ่งการทำโทษก็ไม่ใช่เรื่องที่ปกติเหมือนชาวบ้านเขานะครับ เนื่องจากว่าไล่ให้ออกจากการเป็นนักฟุตบอล แต่ให้ไปทำงานก่อสร้างแทนและแรงนั้นก็คือใช้งานหนักมากดังนั้นครับการที่เราเป็นนักกีฬาทีมชาติของประเทศนี้ต้องนั่งคิดเลยว่าจะหนีจะอยู่หรือจะแพ้กลับไปให้เขาทำโทษแบบนี้ ก็ต้องเลือกเอานะฮะ7ฮะอาสาเป็นแรงงานข้ามชาติ หรือว่าแรงงานต่างด้าวฮะเชื่อหรือไม่ครับว่าที่ประเทศเกาหลีเหนือเองก็มีการส่งแรงงานจากประเทศตัวเองครับไปช่วยงานประเทศอื่น เช่นรัสเซียและจีน ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวแบบงานก่อสร้างใช้แรงงานค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรฮะซึ่งจากข้อมูลที่เคยอ่านมาเนี่ยทราบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะได้แรงงานค่อนข้างน้อยได้ตังค์น้อยถูกกดขี่ข่มเหงสารพัดมากมาย ซึ่งเงินบางส่วนจากค่าแรงนะครับก็จะมีการหักเข้าประเทศเกาหลีเหนือด้วย รวมทั้งมีการเฝ้าระวังอย่างละเอียดครับเพราะว่ากลัวคนงานจะหลบหนีอย่างไรก็ตามครับก็เชื่อหรือไม่ว่ามีหลายคนก็พยายามหลบหนีและก็หนีสำเร็จมาแล้วหลายรายด้วยกัน ก็ถือว่าถ้าหนีรอดไปได้ก็ถือว่าโชคดี ถ้าหนีไม่ได้ก็คือโชคร้ายครับเพราะว่าทั้งหมดจะถูกส่งตัวกลับไปที่ประเทศเกาหลีเหนือจากนั้นก็ถูกลงโทษฮะ8ครับทำงานเป็นทูตจริง ๆ แล้วเรื่องการเป็นทูตเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ก็เป็นอีกช่องทางในการหลบหนีเช่นเดียวกัน เพราะการทำงานเป็นทูตนั้นจะถูกส่งให้ไปอยู่ตามต่างประเทศครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะดีนะครับ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเมื่อไม่นานมานี้เองมันเคยมีข่าวออกของทูตเกาหลีเหนือท่านหนึ่งที่ไปอยู่ต่างประเทศ และพบว่าตัวเองนั้นต้องอยู่ในบ้านที่ค่อนข้างกันดารค่าไฟค่าอะไรไม่ค่อยมีจ่าย เนื่องจากว่าทำงานที่นู่นต้องหาเงินต้องหาอะไรมาจ่ายด้วยตัวเอง เพราะเนื่องจากว่าทางการไม่มีตังค์จ่ายให้ สุดท้ายครับนายคนนี้ทนไม่ไหวพาลูกและครอบครัวครับหนีไปยังประเทศเกาหลีใต้ได้อย่างปลอดภัย ที่สำคัญครับผู้ชายคนนี้ได้งานใหม่ด้วย ถือว่าโชคดีมากๆเลย 9 ฮะทำงานเป็น flight attendant หรือว่าพนักงานหรือว่าลูกเรือบนเครื่องบิน เชื่อไหมครับว่าที่ประเทศนี้เองปัจจุบันนี้ก็มีสายการบินเป็นของตัวเองด้วย นั่นคือสายการบินแอร์โครยอเป็นสายการบินประจำชาติของประเทศเกาหลีเหนือนะครับที่เครื่องบินค่อนข้างที่จะล้าสมัยพอสมควร เป็นเครื่องบินที่ได้รับแค่1ดาว เรื่องความปลอดภัยแทบไม่มี ทุกอย่างคือวินเทจหมดตั้งแต่แบบรุ่นโคตรเหง้าสักราชฮะรีวิวนะครับจากเรื่องของการบริการก็ค่อนข้างใช้ได้ค่อนข้างดี ตามหลักสากลมั้ง อย่างไรก็ตามเขาต้องบอกว่าการที่เราเป็นลูกเรือบนเครื่องบินหรือว่าเป็นกัปตันหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับด้านนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้เราครับสามารถที่จะหลบหนีออกจากประเทศได้เช่นกัน ที่สำคัญครับจากข้อมูลบอกนะครับว่าไม่เคยมีการรายงานนะครับว่ามีการตามติดชีวิตของพนักงานแต่อย่างใดฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้มีโอกาสที่จะหนีข้ามประเทศได้แบบสบายๆเลย แต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครเคยทำหรือเปล่านะ10ครับเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เห็นอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่เชื่อหรือไม่ครับประเทศนี้เองก็มีการส่งนักเรียนครับไปเรียนต่อต่างประเทศเช่นกัน ซึ่งส่วนมากจะส่งออกไปที่ประเทศจีน แต่ก็มีบางคนครับถูกส่งไปยังประเทศอื่น ๆ ถามว่าทำไมต้องส่งไปยังต่างประเทศ เขาเชื่อว่าการที่เด็กคนหนึ่งฮะไปต่างประเทศจะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยได้เห็นโลกอันกว้างใหญ่ และนำความรู้ตรงนั้นเนี่ยกลับมาเพื่อพัฒนาประเทศตัวเอง รวมทั้งอยากให้นำความรู้ที่ได้มาฮะมาบรรเทาความทุกข์ยากของพวกมวลชนในประเทศ ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายคนณปัจจุบันนี้ฮะถูกส่งไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเป็นทุนรัฐบาลนั่นแหละ แต่ว่าการหลบหนีออกจากประเทศนั้นก็เป็นไปค่อนข้างได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยเห็นข่าวนะครับว่ามีการหลบหนีด้วยโครงการนี้จริง ๆ หรืออาจจะมีวะเอาเป็นว่า ถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่หมอเคยอ่านมาเนี่ยมันทราบว่านักเรียนหนึ่งคนเขาที่ถูกส่งไปต่างประเทศนั้นน่ะเขาจะมีครอบครัวของตัวเองครับอยู่ที่ประเทศเกาหลีฉะนั้นเนี่ยหากว่ามีใครสักคนหนึ่งหนีออกจากประเทศนั้นไปปุ๊บพ่อแม่พี่น้องครอบครัวที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีเหนือครับก็จะได้รับผลกระทบเต็มๆถูกใช้แรงงานถูกลงโทษแบบสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวฮะมันจึงไม่ค่อยมีคนกล้าลองดีเท่าไหร่ดังนั้นไปปุ๊บก็ต้องบินกลับมาเพื่อพัฒนาประเทศตัวเองจริงๆ ซึ่งก็มีความเชื่อหลายคนด้วยกันนะครับที่มองว่าคนที่มีโอกาสไปต่างประเทศนั้นน่ะก็น่าจะเป็นพวกของลูกคนมีกระตัง ลูกคนมีอิทธิพล หรือว่าลูกคนของคนใหญ่คนโตอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสได้ไปมากกว่า คิดว่าลูกของคนธรรมดาทั่วไปน่าจะหมดสิทธิ์ฮะภาษาบ้านเราเรียกว่าเด็กเส้นนั่นแหละเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งฮะหรือว่า part หนึ่งการหลบหนีออกมา ซึ่งหมอก็ไม่ทราบกันว่ามีใครหนีด้วยวิธีการอื่นอีกไหมเอาเป็นว่าหากใครมีข้อมูลที่ใหม่หรือว่าอัปเดตกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ 10 วิธีหรือว่า 10 ช่องทางการหลบหนีออกจากประเทศเกาหลีเหนือ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้กับหมอด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย